สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านขนมหวานพระเครื่องนะคะ วันนี้เรามาดูพระนาคปกใบมะขามหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะ รุ่นเสาห้าบูชาครูนะคะ องค์นี้ผิวแดงไฟเลยนะคะ นี่นะคะ ผิวแดงผิวไฟเลยค่ะ องค์นี้ ด้านหลังต่อโค้ดแบบนี้นะคะ หลวงปู่หมุนอายุ105 ปีนะคะ นี่นะคะ ผิวแดงไฟมากเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นรุ่นเสาห้าบูชาครูนะคะ เป็นพิมพ์ตาขีดหลังยันตื้นนะคะ เป็นเนื้อทองแดง จัดสร้างปี 2543 นะคะ นี่นะคะ องค์ละ 3,500 บาทนะคะ องค์ละ 3,500 บาทนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ สามารถสแกนบัตรตรงนี้ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้บัตรเกก็มีนะคะ นี่นะคะ สแกนตรงนี้นะคะ ใบละ3องค์ละ 3,500 บาท มีบัตรรับประกันให้ด้วย1ใบนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อแม่ค้าได้ที่เบอร์ 0644419878 นะคะ หรือว่าเป็น ID เป็นเบอร์ไลน์นะคะ 0644419878 นะคะ หรือว่าจะเมมเบอร์ก็ได้นะคะ มีขึ้นเหมือนกัน ถ้าสนใจนะคะทักมานะคะ แล้วก็รบกวนลูกค้าที่น่ารักกดติดตามแม่ค้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ